สวัสดีค่ะ พบกับห้องเรียนคณิตศาสตร์ของ TeacherFon อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรีสูงกว่าสองให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองซึ่งเป็นเนื้อหาคณิตศาสตร์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างเรามาดูสูตรผลต่างกำลังสองกันก่อนเขาบอกว่า a กำลังสองลบ b กำลังสองจะเท่ากับ a ลบ b คูณด้วย a บวก b หรือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณด้วยหน้าบวกหลังไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันก่อนตัวอย่างที่หนึ่งเขาบอกว่าแยกตัวประกอบของ n กำลังสี่ลบด้วยสองร้อยห้าสิบหกนักเรียนจะต้องทำ n กำลังสี่กับสองร้อยห้าสิบหกให้อยู่ในรูปกำลังสอง n กำลังสี่ทำให้อยู่ในรูปกำลังสองก็จะได้เป็น n กำลังสองยกกำลังสองคือเป็นเลขยกกำลังซ้อนเลขยกกำลังเราจะนำเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้เท่ากับ n กำลังสองบวกสองซึ่งไปเท่ากับพจน์หน้าก็คือ n กำลังสี่พจน์หลังสองร้อยห้าสิบหกนักเรียนก็หาว่าอะไรคูณกันสองครั้งได้เท่ากับสองร้อยห้าสิบหกนั่นคือสิบหกยกกำลังสอง สิบหกคูณสิบหกได้สองร้อยห้าสิบหกเสร็จแล้วนักเรียนก็เข้าสูตรกำลังสองหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณด้วยหน้าบวกหลัง แล้วนักเรียนก็แยก n กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสอง ลบสิบหก ยกกำลังสองออกในรูปผลต่างกำลังสองก็จะได้ว่า n กำลังสองลบสิบหกคูณด้วย n กำลังสองบวกสิบหก นักเรียนสังเกตอีกไหมว่า n กำลังสองลบสิบหกอ่ะสามารถทำให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองได้อีกซึ่งเราจะทำสิบหกเนี่ยให้อยู่ในรูปยกกำลังสองก็คือสี่คูณสี่เป็นสิบหกได้ n กำลังสองลบสี่กำลังสองคูณด้วย n กำลังสองบวกด้วยสิบหกทำไม n กำลังสองบวกด้วยสิบหกเราไม่ทำบวกสิบหกเนี่ยให้อยู่ในรูปกำลังสองเหมือนกับตัวข้างหน้าเพราะว่าอันนี้มันคือรูปผลบวกกำลังสองไม่ใช่ผลต่างผลต่างคือการลบเพราะฉะนั้นเราเลยทำแค่ n กำลังสองลบด้วยสิบหก แล้วนักเรียนก็จะได้ n กำลังสองลบสี่ยกกำลังสองน่ะแยกออกมาเป็นสองวงเล็บในรูปผลต่างกำลังสองก็จะได้เป็น n ลบสี่คูณด้วย n บวกสี่ แล้วก็คูณด้วย n กำลังสองบวกด้วยสิบหก ดังนั้นเราได้ n กำลังสี่ลบสองร้อยห้าสิบหกเท่ากับ n ลบสี่คูณด้วย n บวกสี่คูณด้วย n กำลังสองบวกด้วยสิบหก ไปต่อกันที่ตัวอย่างที่สองตัวอย่างที่สองเขาบอกว่าแยกตัวประกอบของ x กำลังสี่บวก สี่ x กำลังสองลบสามสิบสองพหุนามนี้มีสามพจน์พจน์แรกเราจะเรียกว่าพจน์หน้าคือ x กำลังสี่พจน์ที่สองเราเรียกว่าพจน์กลางคือ สี่ x กำลังสองพจน์ที่สามคือสามสิบสองเราจะเรียกว่าพจน์หลังทีนี้ นักเรียนก็แยกให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง โดยที่นักเรียนจะเขียน x กำลังสองกับ x กำลังสองไว้สองวงเล็บคือหน้ากับหลัง แล้วเราก็ทำให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง คือวงเล็บหน้าเป็นลบ วงเล็บหลังเป็นบวก เสร็จแล้วนักเรียนก็มาหาว่าอะไรคูณกัน ตัวไหนที่มันคูณกัน แล้วได้เท่ากับลบสามสิบสอง คือได้เท่ากับพจน์หลัง แต่ต้องบวกกันได้เท่ากับพจน์หน้าด้วย ดังนั้นแปดคูณสี่ได้สามสิบสอง แต่เราต้องการให้ค่าพจน์หน้าเป็นบวก ดังนั้นเราจึงได้แปดคูณด้วยลบสี่ได้ลบสามสิบสอง พจน์กลางก็คือแปดบวกลบสี่ได้เท่ากับสี่ เราก็นำแปดกับลบสี่เนี่ยมาใส่ในวงเล็บข้างหลัง เราก็จะได้วงเล็บข้างหน้าคือ x กำลังสองลบสี่ วงเล็บข้างหลังเราจะได้ x กำลังสองบวกแปด หลังจากนั้น นักเรียนก็ทำ x กำลังสองลบสี่ให้อยู่ในรูป ยกกำลังสอง อะไรที่คูณกันสองครั้งแล้วได้เท่ากับสี่ สอง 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 ได้สี่ นักเรียนก็จะได้ x กำลังสองลบสี่เนี่ยได้เป็น x กำลังสองลบสองกำลังสอง เสร็จแล้วก็แยก x กำลังสองลบ ลบสองยกกำลังสองเนี่ยให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองก็จะได้เป็น x ลบสองคูณด้วย x บวกสอง แล้วก็คูณด้วย x กำลังสองบวกแปด ดังนั้นเราได้ x กำลังสี่ลบด้วย สี่ x กำลังสองลบด้วยสามสิบสองเท่ากับ x ลบสองคูณด้วย x บวกสองคูณด้วย x กำลังสองบวกแปด ลองมาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่าง ตัวอย่างที่สามเขาบอกว่าแยกตัวประกอบของ x กำลังสี่ลบ สิบสอง x กำลังสองบวกด้วยสามสิบห้านักเรียนก็ทำเหมือนเดิม เขียน x กำลังสองไว้สองวงเล็บหน้าหลัง เขียนให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง เสร็จแล้วนักเรียนก็ไปหาพจน์หลังว่าอะไรคูณกันแล้วได้เท่ากับบวกสามสิบห้าแต่ต้องบวกกันแล้วได้เท่ากับพจน์กลางคือลบสิบสองด้วย ดังนั้นพจน์หลังอ่ะคือลบเจ็ดคูณด้วยลบห้าได้เท่ากับสามสิบห้า แล้วพจน์กลางอ่ะมันคือลบเจ็ดบวกด้วยลบห้าได้เท่ากับลบสิบสองเพราะว่าลบเจอลบ ลบเจอลบหาผลลัพธ์โดยวิธีการบวกแล้วได้คำตอบเป็นลบ พอเราได้พอเรารู้แล้วว่าพจน์หลังกับพจน์กลางคืออะไร เราก็นำลบเจ็ดกับลบห้าเนี่ยมาใส่ในวงเล็บ วงเล็บที่หนึ่งก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบเจ็ด วงเล็บที่สองก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบห้าแล้วเราก็มาแยกสองตัวนี้ให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง ทีเนี้ยปัญหาก็คือว่าเจ็ดกับห้าน่ะมันคือจำนวนเฉพาะ ซึ่งมันไม่มีอะไรที่คูณกันสองครั้งแล้วได้เท่ากับเจ็ดกับห้า ดังนั้นเราจึงให้เจ็ดกับห้าเนี่ยติดรูทไว้ นักเรียนก็จะได้เป็น x กำลังสองลบรูทเจ็ดยกกำลังสองคูณด้วย x กำลังสองลบรูทห้ากำลังสอง หลังจากนั้นนักเรียนก็เข้าสู่ผลต่างกำลังสอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณด้วยหน้าบวกหลัง นักเรียนก็จะได้ x ลบรูทเจ็ดคูณด้วย x บวกเจ็ดคูณด้วย x ลบรูทห้าคูณด้วย x บวกรูทห้านักเรียนมาทำสองวงเล็บเนี้ยให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองก็แค่แยกออกเป็นสองวงเล็บให้อยู่ในรูปผลต่างตามสูตร แล้วนักเรียนก็จะได้ x กำลังสี่ลบสิบสอง x กำลังสองบวกสามสิบห้าเท่ากับ x ลบรูทเจ็ดคูณด้วย x ลบคูณด้วย x บวกรูทเจ็ดคูณด้วย x ลบรูทห้าคูณด้วย x บวกรูทห้าแค่นี้เองค่ะ จบแล้วการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสูงกว่าสองให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสองท้ายคลิปนี้ก็ฝากให้นักเรียนหมั่นทบทวนเนื้อหาบทเรียนด้วยนะ ยังไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ